เกิดประเด็นร้อนประเด็นเดือดอีกแล้วพี่น้องครับ
ค่ะ
เกิดดราม่า
อืม
โถมเขามาหาแพรวพราวแสงทองอีกหนึ่งประเด็น
แม่น
ตอนนี้เว้าไว้เลยว่าเฮ็ดหยังกะผิดเว้าหยังคนกะจับตามองคนกะจับผิดอยู่ตลอดเวลา
เฮ็ดหยังก็ผิด ถูก ถูกอืม
สิหยิบสิจับสิเดินสิเหินไปไสก้าวออกจากบ้านกะผิดแล้วว่าสิซะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นแปลกๆเด้เพิ่นบ่ตอบโต้เด้
เอออีหลีเนาะ
บ่ค่อยตอบโต้บ่ค่อยโพสต์อิหยัง
ปกติกันเป็นว่าด้วยที่เราเห็นเนาะเขาเป็นแฟนคลับ่เพิ่นมาเขาสิเห็นว่าเพิ่นจะบ่ค่อยยอมอีหยัง
อืมแม น บ่ยอม
แต่ทุกวันนี้นิ่ง
นิ่ง
นิ่งเพื่อสงบดราม่าทุกอย่างแล้วมันก็เดี๋ยวมัน่ก็หายไปเองจางไปเอง
บ่เห็นโพสต์ แม น อา
แล้วเรื่องล่าสุดมันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องเดี๋ยวเฮาสองคนสิมาเว้าสู่ฟังขออัปเดตแน่แต่ขอบอกว่าช่วงนี้สวยวันสวยคืน
แม่น อืม อัปเดตก่อน สวยแซ่บโสดหุ่นดีเป๊ะปังมึงที่ล่ะแต่ละชุดแม่นี่ก็คือแบบ
อืม อืม อู้
so sexy
อืม
เซ็กซี่แห้งค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้งานไหล
อืมพริกเบิดสวน
งานไหลแมนงานไหลพัทยา
แม่นบ่ ว้าว อืม
ไปถึงที่แล้วต้องจัดให้เต็มสิคะแต่ละชุดนี่ก็คือโห
อือหือ
พี่น้องเมื่อคืนนี้งานไหลอยู่พัทยา
แมน
นี่ค่ะพี่น้อง อยู่พัทยา
อืม
เนี่ยคุณแม่นี่คือแบบว่าสุดนี่เปรี้ยวเลยค่ะ
อืม แมนครับ
แซ่บเลยค่ะ
สวย
แซ่บเผ็ดร้อนอยู่กับแพรวพราวแสงทองนี่ละจ้านี่แฟนคลับกับบักหลายหนึ่ง
อืม นะมีมาลัยด้วย
นี้กำลังใจ อุ้ย เนี่ย เบิ่งแน่ อุ้ยเหตุผมหนาหลักได้ล่ะ
สวยสวยสวย เนาะ
แม่แพรวก็เสร็จงาน
นี่เนี่ยชอบชุดนี้ ชุดฟ้าเนี่ย
เสร็จงานแล้วครับขอบคุณร้านศิลปินอีสานขอบคุณแฟนคลับที่หนาหักทุกคนขอบคุณติ๊บน้ำใจด้านหน้าเวทีแล้วก็ขอบคุณทีมสายจวดบ้านฮักแม่แพรวนาริตาโตเกียวขอบคุณมาลัยจากแม่สมมาตรขอบคุณพี่พัฒราชาอ่าวไทยขอบคุณมาลัยออนไลน์น้องยุ่งยิ่ง500ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทั้งหน้าเวทีแล้วก็ไลฟ์สดนะคะ
อือหือ ครับ
รักดูแล้วคุณแม่เอ้า
อืม
ได้ดอกไม้อะไรจากใครอ๋อของเมื่อคืนที่แฟนคลับมอบให้ตอนนี้ก็อยู่เพิ่นก็อยู่บ้านอยู่พัทยาตัวเพิ่นอัปเดตเนี่ยถึงบ้านอาบน้ำนอนฝันดีนะคะ
อืม อ๋อ อืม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  อืมคืนนี้ล่ะ
แล้วก็คืนนี้
วันที่ 20 เมษายนนะครับคืนนี้แสดงอยู่ที่ตลาดห้างแก้วนะครับ
ค่ะ หลังตำนานชน
หลังตำนานชน
มาบยางพรจังหวัดระยองค่ะพี่น้อง
เป็นงานของพระประแดงโปรโมชั่นนะครับอย่าลืมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ลองโชว์ไปหน่อยสิ
แพรวพราวเต็มวงไหมหรือว่านี่
น่าจะเต็มนั่นแหละ
เนี่ย
อืม
ก็มีแม่แพรวน้องเพลงเป็นหลักนะคะแล้วก็
อือฮึอือฮึ
ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เนาะเอ้ยขออภัยค่ะแพรวพราวแสงทองมาติดปากแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเต็มวงค่ะพี่น้องนี่
แสงทองติดปาก ป๊าดปั่นหมอลำหมู่เนาะวงหมอลำเพิ่น
แมน ใหญ่แห้งเด้อเวทีเพิ่นนี่
นี่
เนี่ย สวยแซ่บ
ผู้บริหารสาวสวย
ใช่ สาวสวยสูตร
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมือนี้เด้ออยู่ใส่นะระยองนะ
ใช่ มาบยางพรจังหวัดระยอง แล้วไปดูคือยังนี่ช่วงปลายเดือนมานี่
ครับ อ่ะ
ช่วงทุกเดือนของทุกเดือน
บัดนี้มาฮอดคิวดราม่าเฮาแล้วเป็นอีหยังเป็นซะใดเกิดอีหยังขึ้น
กะเป็นอยู่ใน มื
มื้อใด
อวันไหลแสงทองฟิ
อ๋อวันไหลแสงทองฟินแลนด์อ๋อวันไหลแพรวแสงทอง
แพรวพราวแสงทองแพรวพราวแสงทองค่ะ
ขออภัยขออภัย
ขออภัยค่ะ วันไหล
แพรวพราวแสงทอง
ทีมงานแพรวพราวแสงทองเพิ่นจัดอยู่บ้าน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
และเกิดการ เพิ่นเว้าแบบว่าเล่นตลกกันอยู่ในช่วงตลก
อือฮึ
แล้วทีนี้มาฟังเองดีกว่า
ฟังฟังฟังสั่ง
มาฟังคลิปดีกว่าแล้วพี่น้องสิว่าเว้าไปหลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมมา
เออ
เฝ้าอาจารย์
อืม
มึงจิมาหัวใจลอย
เดี๋ยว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 
อ๋อเป็นคลิปนี้บ่
อีกแม่
เดี๋ยวนี่เอานี่ออกเลย นี่เขาเอาคลิปมานี่
อ๋อบ่
เออ
ไม่ได้รอบดอกแล้วเฝ้าอาจารย์ มึงจิมาหัวใจลอยอย่างมึงเป็นกระเทยห่ามึง
ในช่วงเขาเล่นตลก
โอ้อย่ามาว่าอกหักได้ยินข่าวว่าผัวเก่าทักมาขอคืนดี มึงใจใจแน่มึงใจใจแน่ ผัวเก่าเนาะเขาเรียกขยะ
อืม
มันเป็นอยู่ที่คำนี้
นี่บ่ นี่บ่นี่บ่เอาไปเบิ่งอ่านคอมเมนต์ดูบัดนี้
แมน มันเป็นอยู่ที่มันเกิดอยู่กับคลิปนี้
มันเกิดอีหยังขึ้นตีเตียงไปก่อน
มันเปิดอยู่
มันเกิดอีหยังขึ้น
แล้วคอมเมนต์คลิปนี้เปิดขึ้นมาเบาโจ600กว่าคอมเมนต์
ก็เพื่อประมาณว่าถ้าแม่นฟังในคลิปเพิ่นก็บอกถึงว่าผัวเก่าโทรมาคืนดีขอคืนดี
แมน เนี่ย
มึงสิไปแค่หยังแม่นบ่ผัวเก่าคือขยะแม่นบ่เพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่
แมน แมนนี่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 เต็มเลยนะต่อนี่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 เขาเอาไปลงนี่
อ่า ลองเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์แหน่
เขาเอาไปลงเต็มเลยมีหลายคน
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ว่าจั่งใด เอาหลายๆนี่อ่ะอ่านกันอ่ะ
เนี่ย ส่วนใหญ่กะสิว่าแม่แพ้วนั่นแหละ
อือฮึ อืม
ก็คือบ่มักนั่นแหละจะแม่นบ่มักจะแม่นสร้าง
อ่า อือฮึ
แล้วผู้ที่ เพิ่นกะ กลางๆแน่เพิ่นก็ว่าเขาพูดเล่นกับพนักงานของเขาบนเวทีที่เขาจัดงานเลี้ยงที่บ้านเขาจ้า
อืม อืม
ผู้นี้ก็มาตอบว่าโตจนหัวงอกขาวกันหมดก็น่าจะคิดได้มากกว่านี้หรือเปล่าคะคุณป้าอันนี้ก็คือแซะคุณป้าคนนี้ที่เขามาปกป้องพี่แพ้วแน่
อื ม อืม อืม อืมอืม
แต่ว่า
อืม
ซุ่มว่าน่ะก็คือว่า
อ่า นี่คนนี้ก็ถามว่าอันนี้งานที่ไหนคะมีคนมาตอบบอกว่า จัดที่คาเฟ่บ้านแพรวพราวค่ะปกติมีวันไหลที่อุบลแต่โดนยกเลิก
แพรวพราว ค่ะ
ก็เลยมาจัดวันไหลเองค่ะอ่า
ก็คือคนจับจุดที่ตรงที่เพิ่นบอกว่าผัวเก่าคือขยะ
อืม
เขาก็เลยเอามาลงต่อแอปดำเยอะมากเลยตัดต่อมาลงคำนี้
อืม เอาแล้วคนก็คือคนนี้ก็คือว่าลูกกับตัวน้อยๆคือเป็นในขนาดนี้เอาเป็นอย่างแหมท่านได้ว่าอย่างอยู่
เป็นอีหยัง
อืม
เขาเล่นการแสดงกับทีมเขาทีมตลกเขาทีมงานเขาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นับผู้นี้ก็ว่าให้เด้นับวันยิ่งเห็นตัวตนที่แท้จริงว่าซั่นเอา
อืม อืม FC ฝั่งนี้อายุ35บวก บวกขึ้นคือเขาว่าอีหลีเนาะสู อืม
บอกเขาใจใจแน่วันนั้นยังเห็นนั่งไลฟ์จะรออยู่ตรงนี้ หรือเราฟังผิด
อืม
ผู้นี้ว่าก็คือมือก่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดเรื่องฟ้องคนทั้งหมด 24 แล้วก็เพจใช่ไหมเออตอนนั้นน่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ อืมอืม
แล้วแม่แพรวก็บอกว่าจะรออยู่ตรงนี้จะรอเหมือนจะรอพ่อมาแบบว่ากลับมาเหมือนเดิมหรือว่ามาเติมเต็มให้ครอบครัวมีความสุขให้ลูกๆมีความสุขแม่นบ่
อืม อือฮึอือฮึ ครับ
แฟนคลับก็เลยว่าเออตีไปว่าอ้าวเป็นหยังคือเว้าว่า
อืม
จังซี่จังซี่แหม
อืม คำนี้กับคนนี้ก็บอกว่าแรงจังผัวเก่าขยะวาสั่นหือ
อืม อืม
อ๋อ
แล้วผู้นี้ว่าไผขอคืนดีผัวใดว่าซั่น
อืม
ที่ว่า ผัวเก่ามาขอคืนดี เพิ่นบ่ได้ว่าผัวเก่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้หมายถึงผัวเก่าเพิ่นเพิ่นว่าทีมงานเพิ่นนั่น
แม่น อืม
ผัวเก่ามาขอคืนดีติได้ยินข่าวว่าผัวเก่ามาขอคืนดีติเพิ่นบ่ได้หมายถึงเพิ่นค่ะพี่น้อง
อืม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  อืมเพิ่นบ่ได้หมายถึงเพิ่นเพิ่นบ่ได้หมายถึงว่าผัวเก่าเพิ่นมาขอคืนดีเพิ่นเว้ากับลูกน้องเพิ่
ฟังดีๆ แม่น แฟนคลับหลายคนเด้บ่เข้าใจบอกว่าผัวเก่าคนใดก่อนจ้ะผัวเก่าคนใดน้อสาวแล้วบางสิปาดกูแรงอยู่นะ
น อืม อืม อืม
เออ
แล้วคนที่ถามมาแล้วเมียเก่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม
คันว่าเมื่อกี้ว่าผัวเก่าคือขยะเมียเก่าเอิ้นว่าหยัง
อืม เออ เออ บางคนก็ว่าเจ้าของก็เป็นเนาะ ให้หัวซะแน่ผู้นี้ว่าถ้าเมียเก่าล่ะ
อืม เจ้
เขาเรียกว่าอะไรเออที่บ่าวโจ
อ่านั่นล่ะอืม
ผู้ไม่กลับแล้วจะเป็นเขยขอนแก่นสตี้
อื มคนนี้ว่าแรงมากแม่คำอื่นมีต่างหลายคือบ่เว้า
เออ อืม ผู้นี้ว่าขยะทองคำให้ข่อยก็เอาเด้อข่อยฮักเพิ่นว่า
อืม อื
เอาบ่แม่นขอให้เขากลับ
ม
แต่เขาบ่กลับบ่ยายเขาว่าจั่งซี้แต่ว่าโอ๊ยคันแม่นสิอ่านคอมเมนต์น่ะมันหลายหลายบ่าวโจ้แล้วก็
อืม อืมอืม
เขาเอาไปลงเยอะมากเลยไม่ใช่ว่าแค่คลิปสองคลิปนะเขาตัดคือเขาเจาะจงคำเว้าเราแหม
อืม
แล้วก็ เวลาแม่แพรวแต่งโตชุดใดคือกันเดะ
อืม
เวลาจะแต่งจับเลยแบบว่าเอ้าหมอลำใส่ชุดอย่างนี้เหรอ
คนจับผิด กะหมอลำซิ่งเจ้าสิให้ไปใส่อันชุดลาตรีกระโปรงยาวลากพื้นเป็นชุดไทยมาเต้นตี
เอ อมา ชุดราตรีออกมาเออ แล้วแม่แพรวก็โชว์หุ่นดีๆด้วย แล้วแม่แพรวก็มีสินค้าของตัวเองดีๆด้วยไงมันก็คือเหมือนเป็นการโปรโมท
อื ม อืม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 
สินค้าเจ้าของในโตไปนำแหมพี่น้อง แล้วเพิ่นเฮ็ดแนวนี้มาแต่โดนแล้วเด้บ่าวโจบ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดบ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่งแต่ง
อืม บ่
สมัยตะกี้หมอลำซิ่งเพิ่นก็แต่ง
อืม
แต่ว่ามันยุคใหม่ไง
อืม อืม
ยุคใหม่แล้วสมัยใหม่แล้วไม่ใช่สมัยแบบว่าแต่กี้ใส่กระโปรงยาวๆมันเต้นมันนั่นกะเกะกะแน่เนาะ
แม่น อือฮึ แม่นบ่
อันนี้มันก็ม่วนๆแล้วก็เข้าคอนเซปต์กับช่วงสงกรานต์ด้วยไง
อืม อือฮึอ่ะแล้วก็มาขออธิบายเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องคลิปเนาะในคลิปที่เราฟังมันเป็นคลิปสั้นๆเองเขาบ่ฮู้ว่าคัลิปเต็มเพิ่นเว้าว่าจังใด
เอ อ อืม แม่น ส้นๆแม่น
แต่ในคลิปสั้นมื้อนั้นคือก็บอกว่าได้ข่าวว่าผัวเก่าโทรมาขอคืนดีติอันนี้เว้ากับน้อง
บอกกับน้อง
ได้ข่าวว่าผัวเก่าโทรมาขอคืนดีติผัวเก่าคือเอิ้นว่าขยะนู่นนี่นั่นอันนี้คือการเป็นการเว้าเล่นกันเว้าเป็นการยิงมุกหัวม่วนกันมันก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่คนจะไปตัดสินใจ
แม่น อ่า อืม อืม อืม
ว่าจังใดแต่บางคนอาจจะบ่มัก
นั่นแหละ แม่น
บางคนบ่ถูกทาสบางคนได้ยินแล้วรู้สึกดิ้น
อืม ดิ้น
ก็เลยออกมาว่าเออมาว่าให้เพิ่น
อืม
แต่คันว่ามองแบบเป็นกลางนะครับ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อไผ แล้วเราไม่ได้คิดว่าเพิ่นก็บ่ได้หมายถึงผัวเก่าเพิ่นนะ
แม่น
เราไม่ได้คิดนะ เพราะว่าผัวเก่าเพิ่นก็เป็นคนดี เพิ่นสิออกมาว่าสิเฮ็ดหยัง มันไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งมาตัดสิน
ไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่มีใครไม่ได้แซะกัน
แม่นเพิ่นบ่ได้แซะไผ
นี่ล่ะพี่น้องครับ อ่ะ ใจกว้างๆ ร่มๆ ไว้ให้ไปเบิ่งคลิปเต็มก่อน
แม่น
บ่แม่นว่าเฮาได้เบิ่งคลิปคำสองคำแล้วเฮาสิมาตัดสิน
อีหลี เออ นั่นแหละ ให้กำลังใจแม่แพรวเนาะ จั่งใดแม่แพรวลาวก็บ่ตอบโต้แล้วดอกเดี๋ยวนี้ ลาวเงียบ ลาวทำงานของลาว แล้วแกทำหน้าที่ของแกให้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็นำทีมแพรวพราวแสงทองเนาะ
ครับ อ่ะ โอเคครับ ขอให้ดังๆ ปังๆ ละกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับวันนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ